สื่อดังพูดถึงลิซ่าเหลือเชื่อว่าเธอเป็นคนแบบนี้แม้จะรวยหลายพันล้าน สื่อ dip.co.kr เผยรายงานถึงไอดอลสาวลิซ่าBLACKPINK ด้วยความชื่นชม หลังลิซ่ายังคงเดินทางกลับบ้านเกิดอย่างประเทศไทย ด้วยสายการบินราคาประหยัด สื่อดังรายงานว่าลิซ่าเพิ่งใช้เวลาว่างในการเดินทาง แบบไปเช้าเย็นกลับกับเพื่อนๆ เนื่องจากเป็นการเดินทางระยะสั้น เธอจึงแต่งตัวสบายๆ แต่ความนิยมทั่วโลกอันยิ่งใหญ่ของเธอทำให้เธอได้รับความสนใจอย่างมากจากคนในท้องถิ่น ลิซ่าใช้สายการบินราคาประหยัด เพื่อเดินทางกลับประเทศไทย แทนที่จะเลือกนั่งชั้นธุรกิจ เธอยืนเข้าแถวสำหรับกระบวนการเช็คอินปกติเหมือนคนอื่นๆ ก่อนขึ้นเครื่องบิน ลิซ่าและเพื่อนๆ ยังได้ริมรสอาหารท้องถิ่นด้วย แม้จะเป็นที่ทราบกันดีว่าไอดอลสาวมีรายได้หลายพันล้าน ในเวลาหลายปีในวงการบันเทิง แต่ความอ่อนน้อมถ่อมตนและมัธยัสถ์ของเธอ ก็สร้างความประทับใจให้แฟนๆ อย่างมากมาย พวกเขาแสดงปฏิกิริยาเชิงบวก เช่น ลิซ่าน่าทึ่งมาก แม้ว่าเธอจะมีชื่อเสียงแต่มิตรภาพของเธอกับเพื่อนๆ ยังคงเหมือนเดิม และแม้ในชุดลำลองแต่ลิซ่าก็โดดเด่น ในขณะเดียวกันลิซ่าและสมาชิกวง BLACKPINK ฉลองครบรอบ 7 ปีของวงในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แต่ก็ยังไม่มีข่าวการต่อสัญญากับต้นสังกัดออกมา ท่ามกลางกระแสข่าวความรักโรแมนติกกับมหาเศรษฐีหนุ่มเฟเดริก อาโน หลังจากที่พวกเขาถูกพบเห็นร่วมกันในปารีสฝรั่งเศสเมื่อต้นปีนี้ แม้จะมีข่าวลือเรื่องการออกเดทอย่างต่อเนื่อง YG Entertainment Agency ของลิซ่าก็ไม่ได้ยืนยันหรือปฏิเสธความสัมพันธ์ อย่างไรก็ตามเนื่องจากลิซ่าและเฟเดริก อาโนถูกพบเห็นร่วมกันในที่สาธารณะหลายครั้ง หลายคนจึงถือว่าข่าวลือเรื่องการออกเดทเป็นความจริง